เดี๋ยวผมจะพามาดูรถเก๋งที่มีค่างวดถูกๆนะสถานที่นี้นะฮะผมไม่ได้มานานมากแล้วนะครับแล้วก็เขาแจ้งมานะครับว่ามันมีรถเก๋งผ่อนถูกๆเยอะมากๆนะครับก็ลองเข้ามาดูนะครับดังนั้นนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับว่ามันมีรถเก๋งผ่อนถูกๆน่าใช้มันมีอะไรบ้างนะเพราะว่า เอฟ ซี Fanpage เนี่ยสอบถามมาเยอะมากนะครับว่าทางช่องตำรารถเนี่ยเมื่อไหร่จะทำคลิปเกี่ยวกับรถเก๋งผ่อนถูกให้ดูสักทีอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับก็ไล่ไปเลยนะครับตั้งแต่ทางด้านนี้ไปเลยนะก็จะเป็นพวกรถฝากขายนะครับกับทางสถานที่ตรงนี้หรือว่าร้านตรงนี้นะครับก็ค่อนข้างเยอะจริงๆมีพวกรถกระบะด้วยนะครับเนี่ยฮะด้านหลังนะครับเยอะมากๆนะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวผมจะพูดถึงเฉพาะรถเก๋งนะครับแล้วก็พามาดูรถเก๋งที่มีค่างวดประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน แล้วกันนะครับอย่างคันนี้อ่ะ เอฟ ดี คันนี้จริงๆจัดไฟแนนซ์ได้นะครับก็ยังส่งอยู่ประมาณ สามพัน นะครับถึง สี่พัน บาทเนาะโดยประมาณนะครับสำหรับพวก Civic เอฟ ดี โฉมแบบนี้นะครับแล้วก็ Mazda สอง คันนี้นะครับเป็น ดูจากโฉมน่าจะ สองพันสิบ สิบเอ็ด แถวๆนี้เดี๋ยวผมดูให้นะครับ โอ้ภายในสวยด้วยนะครับ เราได้ตัวท็อปด้วยนะครับอย่างคันนี้นะครับจากที่สอบถามไปนะครับคันนี้ก็ส่งค่างวดประมาณ สี่พัน เองนะครับอาจจะไม่ถึงหรือว่าอาจจะอยู่ประมาณ สี่พัน บวกลบนะครับก็เป็น Mazda สองเนาะในโฉมแฮชแบ็กนะครับได้ตัวท็อปเนาะปี สองพันสิบ นะครับประมาณนี้ก็ถือว่าผ่อนถูกอยู่แล้วก็ทุกคันนะครับที่ผมจะเอ่ยเนี่ยคือกรณีทุกคันเลยนะครับไม่จำเป็นต้องมีเงินดาวน์นะขอแค่เรามีเครดิตก็พอเนาะแล้วก็มีคันด้านหลังนะครับเห็นคันนี้เนี่ยเขาแจ้งมานี่คือทีเด็ดเลยขายถูกมากๆนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ปกติเลยนะคันนี้มันก็จะมีรอยแบบเนี่ยฮะใส่ฝากระโปรงเป็น Kevlar มานะครับด้านภายในเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ภายในนะครับเป็นพวงมาลัยซิ่งอย่างนี้เกียร์ออโต้หัวเกียร์ซิ่ง นะครับเฮ้ยได้อยู่นะคันนี้ ดูแล้วไม่ขี้เหร่นะครับอย่างคันนี้ก็เหมือนกันนะผ่อนไม่ถึง สี่พัน นะครับ Vios โอ้โหเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับคันนี้ ผ่อนไม่ถึง สี่พัน บาทนะครับโอ้โหถือว่าใครมองหารถเก๋งเนาะเอาไว้ใช้งานนะครับผ่อนถูกๆนะครับก็ตามนี้แล้วกันแล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวผมขอพูดนิดนึงนะครับผมจะพูดเฉพาะรถที่มันจัดไฟแนนซ์ได้ตามปกตินะครับไม่ใช่แบบระบบ non-bank นะอันนี้ก็คือจัดไฟแนนซ์หลักได้ปกติเลยนะครับทุกคันนะครับที่ผมนำมาพูดถึงหรือว่านำเสนอในคลิปนี้โอ้มีเบนซ์ด้วยนะอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ สองแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะสำหรับเบนซ์นะถ้าใครสนใจจริงๆเนี่ยครับรถกระบะที่เข้ามาใหม่เนี่ยเยอะมากคือผมไม่ได้มานานนะเอาจริงๆไม่ได้มานานมากนะครับสำหรับตรงนี้เนาะโอ้โหยาวเลยไม่ได้มาเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะที่มาใหม่ๆนะครับที่แบบเป็นรถฝากขายนะครับราคาไม่แรงนะมีตำหนิบ้างไม่มีตำหนิบ้างนะก็เป็นรถบ้านเนาะก็ซื้อขายกันตามสภาพนะมาฝากกันขายเนาะ เยอะอยู่นะครับอ่ะโอเคประมาณเดี๋ยวไปดูรถเก๋งต่อคันนี้รู้สึกจะติดจองไปแล้วโอเคไม่ดูนะครับติดจองไปแล้วเนาะแล้วก็มาคันนี้นะครับคันนี้เป็น Vios ปี น่าจะศูนย์แปดนะเพราะว่ามันมีไฟเลี้ยวตรงนี้มาเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ น่าจะศูนย์แปดแหละคันนี้ แต่ไม่แน่นะบางทีไปเจอ ศูนย์เจ็ด ปลายปีก็เจอนะครับไอลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ศูนย์เจ็ด ปลายปี ประมาณนี้คันนี้ก็เหมือนกันนะครับทางเจ้าของแจ้งมานะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับแล้วก็ค่างวดอยู่ประมาณ สามพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะสำหรับ Vios โฉมแบบนี้นะไม่ถึง สี่พัน โอ้โหถูกมากๆนะครับสำหรับใครที่มองหารถเก๋งเอาไว้ใช้งานผมมองว่าช่วงนี้ Vios นะครับเอาติดมาแรงเหลือเกินนะครับยาริสอีกคันหนึ่งนะครับพวกสายโตโยต้านะ มาดีมากๆนะครับราคาตลาดเนี่ยมันปรับแล้วนะครับมันก็ถูกลงเนาะมันก็จึงทำให้พวกค่างวดเนี่ยมันถูกลงตามไปด้วยนะครับสำหรับใครที่มองหานะครับรถเก๋งผ่อนถูกเอาไว้ใช้งานแล้วก็คันนี้นะครับยาริสปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ก็โอเคนะมันเป็นอะไรที่ เริ่มนิยมกลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับยาริสเนื่องจากว่าราคาตลาดเนี่ยมันมีการปรับลงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ราคาจัดไฟแนนซ์มันก็ยังได้อยู่นะครับแล้วรถมันก็ทรงไม่ได้ขี้เหร่นะทรงสวยอยู่นะสำหรับแฮชแบ็กในลักษณะแบบนี้นะครับสวยอยู่นะครับแล้วยิ่งสีขาวแบบนี้ผมมองว่าโอเคเลยและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตอนนี้ราคามันปรับน่ากลัวเหลือเกินนะครับราคาเดิมเนี่ยที่ขายกันเนี่ยส่วนใหญ่มันจะขายก็ประมาณ สองแสน กว่าๆนะครับอย่างปัจจุบันนี้นะครับราคาปรับลงมาเหลือประมาณ สองแสน บวกลบเท่านั้นเองอาจจะเจอแสนแปดแสนเก้าบ้าง สองแสน ต้นบ้างก็ขึ้นอยู่กับสภาพดังนั้นนะครับอย่าไป fix นะครับว่ารถ ทุกคันมันจะต้องขายในราคาเดียวกันหมดไม่ใช่นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพความพร้อมของตัวรถแต่อันนี้ผมพูดถึงว่าราคาส่วนใหญ่เนาะมันขายกันอยู่ สองแสน บวกลบเนาะณปัจจุบันนี้นะครับอย่างคันนี้ก็ขายอยู่ประมาณ สองแสน นะครับส่งค่างวดประมาณ สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน นิดๆละกันประมาณนี้นะครับถ้ามีเงินดาวน์ก็ไปถึง สี่พัน แน่นอน ตัว E นะคันนี้สวยนะครับภายในโคตรสวยเลยแล้วก็คันนี้ผมบอกได้เลยว่าถ้าใครสนใจเนี่ยคือได้ความเดิมมากๆนะครับนี่ฮะสวยจัดๆคอนโซลคอนโซลสวยมาก นะครับภายในคือดูสะอาดเลี่ยมๆอย่างนี้เลยนะครับรถโคตรเดิมเลยคันนี้คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยนะครับตามนั้นค่างวดประมาณ สี่พัน นิดๆมีเงินดาวน์นิดหน่อยก็อยู่ประมาณ สี่พัน อาจจะไม่ถึงนะครับประมาณนั้นสำหรับยาริสคันนี้เนาะกลับมาดูคันนี้นิดนึงจริงๆผมคาใจกับคันนี้มากนะครับผมเคยรีวิวไปนานแล้วนะครับตอนนั้นก็เห็นมีคนมาจองมาอะไรกันนะเห็นเจ้าของแจ้งให้ผมทราบอยู่นะครับคันนี้สวยนะ ดูสิฮะมันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นตัวที่ ค่อนข้างนิยมพอสมควรเลยแหละนะครับ หนึ่งจุดแปด วีเทค คันนี้นะครับและที่สำคัญภายในโคตรสวยนะครับรถวิ่งน้อยด้วยแล้วก็มือเดียวป้ายแดงนะครับ ดูสิฮะ อ๋อแสนห้าแสนหกแถวๆนี้ซื้อไปเถอะครับราคานี้สภาพนี้นะฮะจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยส่งค่างวดไปถึง สี่พัน สามพันกว่าบาทตอนนั้นเอง ดูสินะครับตามนี้เลยสวยๆอย่างนี้เลยนะครับโอเคทางโซนนี้น่าจะประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมพาไปดูตรงกลางนิดนึงนะครับเผื่อจะมีคันไหนเพิ่มเติมบ้างครับนี่ครับอีกหนึ่งคันนะครับเพราะว่าคันนี้เจ้าของส่งรูปให้ผมดูแล้วนะครับว่าจะไปลองขับคันนี้แหละฮะตอนแรกเลยนะครับแต่ว่าไม่น่าทันแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องมีไปรีวิวที่กรุงเทพต่ออีกนะครับ ดูสิฮะ คันนี้ได้ push start ด้วยนะครับมา ส่งประมาณ สี่พัน นะครับสำหรับคันนี้ สี่พัน หน่อยๆแล้วกัน นะครับเป็นตัว G ตัวท็อปสุดเลยนะครับของยาริส ดูดีจัดๆเลยนะครับ ค่างวดไม่แรงนะครับมีเงินดาวก็อยู่ประมาณนี้แหละครับส่งประมาณ สี่พัน บวกลบเอง นะครับสวยอยู่โอ้โหดูดิ ได้ตัวท็อปด้วยนะครับเดี๋ยวดูเครื่องนิดนึงคันนี้ ทีเด็ดเลย โอ้โห ดูดิฮะ ซุ้มเดิมซอกเดิมเครื่องโคตรสวยเลยดูดิ รถคันนี้วิ่งมาโอ้โหน่าจะหลักหมื่นโลนะเจ้าของแจ้งไว้นะครับไม่ถึงแสนโลด้วยซ้ำนะครับก็น่าเชื่ออยู่ เพราะดูจากสภาพแล้วนะครับดูสิ มีแค่คราบฝุ่นนะครับตลอกตาผมไม่ได้หรอกครับดูดิ มา ซุ้มเดิมซอกเดิมโอ้โหสวยมากๆนะครับเครื่องนี่ โอ้โหใกล้เคียง <laughs> ใกล้เคียงกับว่าเดิมโรงงานมากๆดูดิฮะ โหโคตรสวยเลยคันนี้นะครับถ้าใครชอบนะสำหรับทรงแฮชแบ็กนะครับผมว่ายาริสเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับราคาตอนนี้อย่างที่บอกไปราคาตลาดไม่ได้แรงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว G มันขายก็ สองแสน ต้นอยู่แหละนะครับสำหรับโฉมแบบนี้เนาะ สองแสน ต้นถึง สองแสน อ่าเรียกว่า สองแสนห้าหมื่น ลบแล้วกันนะครับแต่ประมาณนี้แหละอยู่ประมาณ สองแสน ต้นๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์หนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่ชอบรถทรงแฮชแบ็กแล้วก็จัดไฟแนนซ์ท่วมๆนะครับค่างวดไม่แรงมากเครดิตดีฟรีดาวได้อะไรเงี้ยนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาพูดคุยดูนะครับสำหรับใครที่สนใจเนาะย้อนกลับมาดู Civic เอฟ ดี คันนี้สักนิดหนึ่งนะครับคันนี้เนี่ย ผมเดินดูไปแล้วนะครับเมื่อต้นคลิปเนี่ยผมมองว่าถ้าใครที่ชอบรถทรงประมาณอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ย นะครับทรงแบบ อย่างเงี้ยแล้วก็แต่งซิ่งมาแล้วนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคันนี้นี่คือเกียร์ธรรมดานะครับสำหรับสายที่แบบเขาเรียกอะไรสายซิ่งโดยเฉพาะละกันนะครับ ก็ดูดีนะครับมันยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับ ก็ตามนี้ละกันเนาะสภาพประมาณนี้นะครับแม็กอย่างนี้นะครับฝาคาร์บอนนะครับมีเกจวัดเบาะบรายนะครับ เป็น bucket seat แบบนี้เลยนะครับก็แล้วแต่นะครับจะพิจารณานะครับส่วนตัวผมก็ ทำหน้าที่รีวิวตรงไปตรงมานะครับแต่ถ้าแนะนำจริงๆผมมองว่า มันยังไงอะไปซื้อรถเดิมก็จะดีกว่านะครับถ้าถามผมนะส่วนตัวเพราะว่ารถพวกนี้ถ้ามีการแต่งทำคงทำเครื่องมานะครับเราไม่รู้เนาะว่าเขาทำไปประมาณไหนอึดหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าขี่ไปไปพังอะไรเงี้ยก็ไม่แนะนำละกันแต่สมมติว่ามันมีการการันตีนะครับกับทางเจ้าของนะครับว่ารถเขาโอเคนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับมันก็ซื้อได้เนาะแต่ก็อยู่ที่พิจารณานะครับชอบไม่ชอบประมาณนั้นครับก็เป็น เอฟ ดี อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับสถานที่ตรงนี้มีประมาณสามคันนะครับ เอฟ ดี เนาะก็ สวยอยู่แหละนะครับจากที่ดูนะครับก็ดูเดิมๆนะครับแต่ก็มีการทำ มาประมาณนึงนะผมว่านะครับแต่ภายในเดิมนะดูสิ เบาะเดิมภายในเดิม นะครับก็จะมีเกรดมาอะไรมาเงี้ยนะครับดูสิ นะครับก็จะมีเกรดแบบนี้มา ตามนี้นะครับก็อยู่ที่เวลานะครับคันนี้ก็จะไฟแนนซ์ได้เหมือนกันนะครับผ่อนอยู่มา สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะรถเก๋งค่างวดถูกๆนะที่ผมนำมาพูดถึงหรือว่านำเสนอเนาะก็จะมีพวก Vios นะครับ Yaris แล้วก็ Mazda สอง แล้วก็ Civic เอฟ ดี นะครับ มันก็ยังขาดตัวที่น่าเล่นอีกหลายตัวอย่างเช่น Toyota Altis นะครับพวก Honda City อะไรพวกนี้นะครับที่มีค่างวดอยู่ประมาณนี้นะครับก็ยังขาดอยู่อีกหลายรุ่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูต่ออีกสถานที่ที่หนึ่งนะครับที่มันมีรถสเปคแบบนี้ขายเยอะๆนะครับพวก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ นะครับปีไม่ได้แบบเก่ามากนะครับปีที่จัดไฟแนนซ์ได้พอดีก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับรถเก๋งที่มีค่างวดถูกๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอมากันเยอะเหลือเกินนะครับอาจจะไม่ครบถ้วนต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับอย่างน้อยนะครับมันก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับการที่เราจะไปเลือกซื้อรถมือสองนะครับอย่างรถเก๋งเนี่ยเอาไว้ใช้งานที่มีค่างวดถูกๆไม่จำเป็นจะต้องเป็นรถที่ทางช่องตำรารถรีวิวก็ได้นะครับที่ไหนก็ได้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยราคาขายเนี่ยมันพอๆกันหมดนะครับก็ลองเข้าไปติดต่อดูนะครับก็ส่วนใหญ่นะครับจากที่ผมบอกเนี่ยค่างวดมันก็อยู่ประมาณนี้ทั้งนั้นเลยนะครับรถที่ผมนำเสนอไปหรือว่ารีวิวไปไม่ว่าจะเป็น ยาริสนะครับ Vios Mazda สองนะครับรวมไปถึงพวก Altis ที่ยังไม่ได้รีวิวด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ครบนะครับถ้าไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับคลิปนี้เอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ